เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ ฟอร์ดเรนเจอร์ คันนี้ก็จะมีติดตั้งพัดลมเสริมอีก 2 ตัวนะคะ เพื่อระบายความร้อนให้ดีนะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนตัวอะไหล่ที่หมดอายุการใช้งาน พร้อมกับเปลี่ยนตัว servo ที่อยู่ภายในรถอีก 2 ตัวนะคะ ตอนนี้ความเย็นก็พร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ 7 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิโดยรอบอยู่ที่ 25 องศานะคะ ตั้งค่าความเย็นสุดเปิดพัดลมประมาณนี้นะคะ คันนี้นะคะก็จะมีเปลี่ยนตัว servo ควบคุมฮีตเตอร์ที่อยู่ภายในรถ 2 ตัวนะคะ ก็คือ ฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะคะ หรือว่าฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะคะ ตัวของเก่านะคะจะมีเสียงดังนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวของใหม่ที่เราเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ เสียงก็ไม่ดังเหมือนตอนก่อนซ่อมแล้วนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะคะ ที่จะเป็นฝั่งคนนั่งนะคะ หรือว่าฝั่งซ้ายนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ตั้งค่าความเย็นอยู่ที่ 25 องศานะคะ อุณหภูมิก็ขึ้นมาที่ 20 องศา 23 องศานะคะ เดี๋ยวเราจะปรับตั้งค่าความเย็นที่ 18 องศานะคะ ตั้งค่าที่โลนะคะ ตอนนี้เราตั้งค่าความเย็นที่โลนะคะ หรือว่าเย็นสุดนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิก็ลงมาที่ 17 องศานะคะ จากเมื่อกี้ที่เราตั้งอุณหภูมิอยู่ที่ 25 องศา อุณหภูมิบวกขึ้นมาอยู่ที่ 23 องศานะคะ ตอนนี้ตั้งค่าโลนะคะ อุณหภูมิลงมาที่ 15 องศาแล้วนะคะ 12 นะคะ อุณหภูมิก็ยังคงลงมาต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราจอด test นะคะกันอยู่กลางแจ้งเลย อุณหภูมิภายในรถตอนนี้อยู่ที่ 8 องศา ส่วนอุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ 28 องศานะคะ ตั้งค่าความเย็นสุดเปิดพัดลมประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Ford Ranger อุณหภูมิภายในรถตอนนี้อยู่ที่ 12 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 35 องศานะคะ ด้านค่าความร้อนนะคะ ไม่สูงถึงเหมือนตอนก่อนซ่อมนะคะ ค่าความร้อนถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ คอมตัดค่ะ คอมทำงานนะคะ คอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ ในส่วนของตัวคอมแอร์นะคะ เราก็ถอดออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอมนะคะ เติมน้ำมันคอมใหม่ ตัวคอมแอร์เราจัดการฉีดล้างทำความสะอาดเช็ครั่วไม่รั่วนะคะ ประกอบชุดคลัตช์ ในส่วนของชุดคลัตช์ก็จัดการปาดหน้าเจียจานนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวลูกปืนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้คอมทำงานค่ะ พัดลมทำงานนะคะ คันนี้นะคะก็จะมีติดตั้งพัดลมเสริมให้2ตัวนะคะ นี่นะคะ ตัวพัดลมนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องการระบายความร้อนนะคะ พัดลมตัดค่ะ ตัวสายไฟต่างๆนะคะ ก็จัดการพันกระดูกงูให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของแผงแอร์นะคะ เราก็ถอดออกมานะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดเช็ครั่วไม่รั่วนะคะ จัดการเปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์ที่อยู่ภายในกระบอกด้านข้างแผงตัวนี้นะคะ พัดลมตัดค่ะ พัดลมทำงานปกตินะคะ แล้วก็จะมีติดตั้งชุดรีเลย์นะคะ 2ตัวนะคะ 1ชุดต่อพัดลม1ตัวนะคะ ก็จะมีรีเลย์แล้วก็สวิตช์ ตัวปลั๊กนะคะ ถ้าพัดลมทำงานนะคะ ไฟสีแดงก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ถ้าพัดลมหยุดนะคะ ไฟสีแดงก็จะดับนะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นค่ะ
รถ Ford Ranger นะคะ เข้ามานะคะ ลูกค้าแจ้งแอร์เย็นไม่ฉ่ำนะคะ แล้วก็ในรถมีเสียงดังค่ะ เดี๋ยวเราดูค่าการทำงานนะคะ ปิดฝากระโปรงรถนะคะ เดินเบาอยู่ในร่มนะคะ ตอนนี้คอมแอร์ตัดค่ะ คอมแอร์ทำงานค่ะ ค่าด้าน low นะคะ อยู่ที่ 30 นะคะ high อยู่ที่ประมาณ 300 กว่านะคะ ขึ้นมาที่ประมาณ 325 นะคะ ตอนนี้ ขึ้นมาที่ 350 ค่ะ สรุปอุณหภูมิความร้อนแอร์นะคะ สูงนะคะ ค่าความเย็นภายในรถนะคะ ด้านในรถนะคะ ได้อยู่ที่ 14 องศานะคะ อุณหภูมิรอบๆวันนี้อยู่ที่ 34 องศาค่ะ รถผ่านการใช้งานมา 142,392 กิโลเมตรค่ะ ซ้ายขวานะคะ ปรับระดับ อุณหภูมินะคะ อยู่ที่สุดนะคะ สปีดพัดลมก็อยู่ที่ 3 นะคะ จะได้ยินนะคะ ในรถมีเสียงดังนิดหน่อยนะคะ เปิดแอร์ก็จะได้ยินอยู่นะคะ ตอนปรับอุณหภูมิในรถนะคะ ก็จะได้ยินเสียงชัดเจนนะคะ เสียงดังนะคะ ปิดฝากระโปรงรถนะคะ เดินเบาอยู่ในร่มนะคะ ไว้สักครู่นะคะ ความร้อนนะคะ ขึ้นมาที่ 400 นะคะ อุณหภูมิภายในรถนะคะ ได้อยู่ที่ 17 องศาค่ะ
ออกมาแล้วนะคะ คอมแอร์ของรถ
พัดลม
Ford Ranger
20,000 20,000ก็ไหน น้ำยาไหนผมก็เลือกไงแต่เก่งเขียนไว้ให้เราว่า เพื่อก็จะต่อเขาฝากปิดฮะ พอถ่ายก็ระวังเวลาเสียงเวลาให้เก่งคุยกับที่ระวังเข้าไปตัวเอง ถ้าอันไหนมันสาระสำคัญก็พยายามเตือนบอกมา
นี่ก็จะเป็นสภาพของตัวคอยนะคะ แล้วก็ตัวเรซินตรงนี้นะคะ ก็เริ่มไหม้ไปหมดแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นชุดคลัตช์ของรถ Ford Ranger นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคอยคลัตช์นะคะ ก็จะมีตัวเทอร์โมฟิวส์นะคะ ช่วยป้องกันคลัตช์ไหม้นะคะ ในส่วนของตัวมูเล่กับแผ่นหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะได้จัดการปัดหน้าเจียจานนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวลูกปืนใหม่ให้นะคะ เพราะว่าตรงพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยเรียบแล้วนะคะ นี่นะคะ ความถ่ายน้ำมันคอมของรถ Ford Ranger นะคะ ตัวน้ำมันคอมนะคะ ก็จะมี UV ผสมอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็น้ำมันคอมออกมาค่อนข้างน้อยนะคะ เซตอะไหล่ใหม่ของรถ Ford Ranger นะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็จะมีติดตั้งพัดลมเสริมให้อีก2ตัวนะคะ เพราะว่าคันนี้มาด้วยอาการ ความร้อนขึ้นสูงนะคะ เราก็จะเสริมพัดลมให้2ตัวนะคะ แล้วก็จะมีชุดรีเลย์นะคะ พร้อมกับปลั๊กนะคะ สั่งแยกเลยนะคะ พัดลม1ตัวต่อรีเลย์1ชุดนะคะ นี่นะคะ ในส่วนของแป๊บเส้นนี้นะคะ เราก็ทำหัวตรงนี้นะคะ ที่เป็นเกลียวแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ใส่ตัวสวิตช์ pressure ใหม่นะคะ พร้อมกับปลั๊กนะคะ ตัวสวิตช์ pressure ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของเดนโซนะคะ ก็จะมีปาดหน้าเจียจานเปลี่ยนตัวลูกปืนใหม่ให้นะคะ ถอดคอมออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอมเติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ ในส่วนของตัว dryer หรือว่าตัวไส้กรอง dryer ตัวนี้นะคะ เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 โลนะคะ ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของเดนโซนะคะ แล้วก็ตัว expansion valve ตัวนี้จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 60,000 โลนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ใหม่ของรถ Ford Ranger นะคะ คอมแอร์ของรถ Ford Ranger นะคะ เดี๋ยวเราจะฉีดล้างทำความสะอาดแล้วก็นำไปเช็ครั่วนะคะ แผงแอร์ของรถ Ford Ranger นะคะ เดี๋ยวเราจะฉีดล้างทำความสะอาดแล้วก็นำไปเช็ครั่วนะคะ เช็ครั่วคอมแอร์แผงแอร์ของรถ Ford Ranger นะคะ ตัวคอมแอร์นะคะ ก็ไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะคะ แผงแอร์ก็ไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะคะ เดี๋ยวจะได้จัดการประกอบชุดคลัตช์นะคะ ในส่วนของตัวคอมแอร์ แล้วก็ในส่วนของแผงแอร์เดี๋ยวจะได้จัดการเปลี่ยนตัวไส้กรอง dryer ใหม่ให้นะคะ วันนี้นะคะเราก็เช็ครั่วคอมแอร์นะคะ ตัวคอมแอร์นะคะ ซีลคอมก็ไม่รั่วเสื้อคอมก็ไม่รั่วนะคะ แผงแอร์ก็ยังไม่รั่วนะคะ แล้วก็ค้างอีกหนึ่งอย่างนะคะ หรือว่าเหลืออีกหนึ่งอย่างก็คือตู้แอร์ที่อยู่ภายในรถนะคะ เรายังไม่ได้ยกหน้าปัดออกมาเช็ครั่วนะคะ วันนี้เราเช็คให้แค่ภายนอกนะคะ คอมแอร์ของรถ Ford Ranger หลังจากล้างทำความสะอาดเช็ครั่วไม่รั่วนะคะ จัดการคว่ำถ่ายน้ำมันคอมเก่าออกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เติมน้ำมันคอมใหม่นะคะ ในส่วนของชุดคลัตช์นะคะ ก็จัดการปาดหน้าเจียจานเปลี่ยนตัวลูกปืนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ตัวน้ำมันคอมนะคะ ก็ผสม UV ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกรองแอร์กันนะคะ
อยู่ในเกาะเฮ้ย
นี่ก็จะเป็นสภาพของกรองแอร์นะคะ ตัวกรองแอร์ใหม่นะคะ ก็จัดการเขียนเลขใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ วันที่ที่เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ ก็เลือกใช้ของโปรเทคนะคะ นี่นะคะ จัดการใส่กรองแอร์ใหม่ให้เรียบร้อยพร้อมกับฝาปิดนะคะ รถ Ford Ranger นะคะ ตอนนี้ช่างก็จัดการ ติดตั้งพัดลมเสริมให้2ตัวเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวสายไฟนะคะ ก็จัดการเก็บ พันกระดูกงูให้เรียบร้อยนะคะ
มันไม่ลง
เดี๋ยวช่างจะได้จัดการประกอบ อินเตอร์นะคะ ถ้าประกอบอินเตอร์แล้วก็จะไม่เห็นตัวพัดลมนะคะ รถ Ford Ranger นะคะ ก็จะมีเปลี่ยนตัว เซอร์โวควบคุมฮีตเตอร์นะคะ ซ้ายขวา ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นของเก่านะคะ นี่นะคะ ส่วนด้านบนนะคะก็จะเป็นของใหม่นะคะ ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของศูนย์ฟอร์ดเลยนะคะ ทั้ง2ตัวนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Ford Ranger อุณหภูมิภายในรถตอนนี้อยู่ที่ 12 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 35 องศานะคะ ด้านค่าความร้อนนะคะ ไม่สูงเหมือนตอนก่อนซ่อมนะคะ ค่าความร้อนถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ คอมตัดค่ะ คอมทำงานนะคะ คอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Ford Ranger คันนี้ก็จะมีติดตั้งพัดลมเสริม 2 ตัวนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวอะไหล่ที่หมดอายุการใช้งานนะคะ ตอนนี้ความเย็นก็พร้อมส่งงานลูกค้านะคะ ค่าความร้อนก็ไม่สูงเหมือนตอนก่อนซ่อมนะคะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ